بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับงานของโรงเรียนคุณธรรมวิทยานะครับซึ่งจะจัดขึ้น ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2559 นะครับซึ่งเป็นงานที่ จะระดมทุนเพื่อการก่อสร้างอาคารเรียนคุณธรรมวิทยาสานต่อเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์วิทยาวิเศษรัตน์รอฮิมะฮุลลอฮ์ซึ่งได้มีกำหนดที่จะสร้างอาคารเรียนเกิดขึ้นนะครับบนพื้นที่ 2 ไร่ที่ได้รับการบริจาค นะฮะจากภรรยาของท่านนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องนะครับเนื่องจากการสร้างอาคารนี้ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์เพื่อที่จะให้เราทุกคนสามารถที่จะมีภาคผลผลบุญต่อเนื่องตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงวันที่เราจากโลกนี้ไปและยังต่อเนื่องถึงวันกิยามะห์นะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับทั้งคนรวยคนจนผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเด็กเล็กทุกคนสามารถที่จะร่วมกันตรงนี้ได้จึงอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องนะครับพบกันในวันที่ 2 กรกฎาคม 2559 นะครับที่คลอง 17 ฉะเชิงเทรานะครับสุเหร่าบ้านกำนันนะครับเราก็จะพบกันที่นี่มาร่วมละศีลอดกันพร้อมกันนะครับแล้วก็ร่วมกันบริจาคเพื่อจะเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์ให้กับอาคารเรียนนะเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
แล้วเราจะจำเริญ